ตัวที่สองขอเป็นจูดหน่อย ตัวที่สองขอเป็นจูดหน่อยครับ อ๋อสเปนสเปนจูดจูดจูดเสื้อขาวเสื้อขาวเสื้อโอ้ย
อุบะ
อู้ทำไงจะได้จูดวะทุกคนโคตรอยากได้เลยจริงวันนี้อยากได้จูดจริงๆแบบอยากได้กว่าไอคอน epic อะ พร้อมนะวัยรุ่น จูดเบลลิงแฮมครับ มา สเปน สเปนไอ้ไอ้ อาดาว เสื้อขาวเสื้อขาวเพจเจนันเกมมิ่งรับเติมเกม eFootball เติมถูกเติมไวแบบ high speed เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้บริการได้ทั้ง iOS และ Android มีซื้อขาย ไอ ดี eFootball ด้วย ครบเครื่องสุดในไทยแล้วจริงๆ และยังมีสินค้าบริการเกมอื่นๆอีกด้วย สนใจติดต่อไปที่เพจเจนันเกมมิ่งได้เลย เพจแท้คนติดตามเป็นแสน ลิงก์เพจเจนันเกมมิ่งอยู่ใต้คลิปแล้วเด้อบอกเลยว่าโคตรอยากได้จูดโคตรของโคตรอยากได้เลยวันนี้เปโดปอโลนะผมอยากได้อีกตัวนะครับปอโลแล้วก็ อังเกลกอเรอานะตัวนี้นะ มาครับเดี๋ยวเปิดฟรีกันก่อนเลยครับท่านผู้ชมเปิดฟรีสองนะเพราะว่าผมไปปล่อยบอทมาแล้ว กดไปที่ตัวสุดท้ายแก้เคล็ดนะตัวสุดท้ายแก้เคล็ดไป หนึ่ง สองแคนหนึ่งครับ แคนสองแคนสามแคนสี่ครับสูตรประจำช่องครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ ไปที่สเปนก่อนเลย สเปนมา สเปนมา โอ้อังกฤษ ปอโลไปปอโลปอโล เปโดปอโล ปอโลเป้ายี่สิบสามเสื้อขาว โอเคครับผม เข้าเป้าไปหนึ่งครับเข้าเป้าไปหนึ่งครับผม เออมาดิ ไปดูปอโลครับมา แต่เป้าหมายสูงสุดคือจูดเท่านั้นนะเป้าหมายสูงสุดคือจูดนะผมเกียร์ได้ปอโลแล้วเรากดตัวนี้แก้เคสอีกที ครั้งที่สองนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ไปครับ ตัวที่สองขอเป็นจูดหน่อย ตัวที่สองขอเป็นจูดหน่อยครับ อ๋อสเปนสเปนจูดจูดจูดเสื้อขาวเสื้อขาวเสื้อโอ้ ย เข้าเป้าวะเนี่ยเข้าเป้าวะเนี่ยเอ้ยขอเลยอ่ะเข้าเป้าวะเนี่ย เอาว่ะเอ้ยเข้าเป้าทุกดอกว่ะ เข้าเป้าทุกดอกว่ะวัยรุ่น ถือว่าเข้าเป้าไปสองนะเปิดสองเข้าเป้าสองครับเหลืออีกสามครั้งอ่ะอ่า
อุบ้า
เหลือโอกาสอีกสามครั้งครับผม ไปครับเรากดที่สี่ดาวอีกทีหนึ่งแก้เคล็ดมันชอบออกนักเราตัดเลย หนึ่ง เออดูเหมือนอยากได้สี่ดาวอ่ะสองมาครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สเปน ขอสเปนอีกดอก สเปนอีกดอก สเปนอีกดอก อ๋ออังกฤษ ใครวะอังกฤษอีกตัวนึงอ่ะ
Oh no!
โอเลวัตกินโอ้ย เอาแล้ว บรรยากาศเริ่มไม่เข้าเป้าแล้ว <laughs> มันเริ่มไม่เข้าเป้าแล้วแบบนี้เออ
มีอีกไหมไอ้งามไส้
เอาแล้ววัดกินเนี่ยโอ้โหกองแข้งกองแข้งรออะไรอะกองแข้งโอ้โห กองแข้งบอกถูกใจสิ่งนี้จานนะ
มีอีกไหมไอ้งามไส้
จูดเบอร์อะไรวัยรุ่น จูดเบอร์ห้าจัดไปครับผม สูตรเบอร์เสื้อนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ มาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามา สเปน สเปน เหลี่ยมเหลี่ยมส้มโอ้โหสวยละ สวยแล้วมาแบบนี้
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
โอ้ลุงพลนะ โอ้โห
มีอีกไหมไอ้งามไส้
สวยแล้วครับมาแบบนี้ โอ้โหลุงพลนะลุงพล super sub อู้ทำไงจะได้จุดวะทุกคนโคตรอยากได้เลยจริงวันนี้อยากได้จุดจริงๆแบบอยากได้กว่า icon epic อะ อยากได้กว่า Showtime อะ ไหนๆมันก็ต้องเปิดอยู่ดีแล้ววะโอ้โหผมเสียวผมไม่ได้จริงว่ะถ้าไม่ได้ผมก็เซ็งนะวันนี้ สิบสี่สมัยเหรอจัดไปผม พร้อมนะวัยรุ่น จูดเบนเนมครับ มา สปาน สปานเอ้ยเอ้ยอาเดา เสื้อขาวเสื้อขาว โอ้โห
ไอ้เปียกข้าละสงสารเองจริง
โอ้ สเปนห้าดาว โอ้ย โอ้สเปนห้าดาว เรียบร้อยโอ้โห โอ้โหเศร้าเลยทีนี้เศร้าเลย